หากันอยู่ใช่ไหม กระบะหลักหมื่น ในคลิปนี้มีกระบะหลักหมื่นหลายคัน หาอยู่ตามเข้าไปดูในคลิปครับ มาดูกระบะ Ford Ranger รถปี สองพันสอง กันครับ คันนี้เป็นเจ้าของขายเอง เครื่องยนต์ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา เอกสารครบพร้อมโอน สนใจรายละเอียดโทร ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็โทรไปขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเลยครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม แล้วก็ค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ รถอยู่ลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับคันนี้ แวะไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูกระบะ Mazda Fighter กันครับ รถปี สองพันหก ครับคันนี้ เป็นแคปเปิดได้ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลเดิมๆ โรงงานประหยัด เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี ขับมาแล้ว สี่ร้อย กิโลใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างดีซ้ายขวาสุดไม่ดัง แอร์เย็น ภาษีปี หกแปด เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถถูกต้องตามกฎหมาย สนใจดูรถและทดลองขับได้ครับ ก็ไปทดลองขับดูเลยนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถแล้วก็แวะไปดูรถไปทดลองขับรถต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่ท่าม่วงกาญจนบุรีครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ โตโยต้า Vigo สองจุดห้า รถปี สองพันหก ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เล่มพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้ ก้าพันห้าร้อย บาท รถอยู่อมตะนครพานทองชลบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันครับ จะให้ดีก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูรถครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี สี่ ประตูกันครับ รถปี สองพันสี่ ครับ คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถเครื่องเกียร์ปกติ สีสวย ภายในสวย ขายตามสภาพ สอบถามเพิ่มเติมโทร ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่คุ้ม เก้าห้าสิบสอง ลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถเสร็จค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ กระบะ Isuzu D-Max รถปี สองพันห้า ครับ เครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ปกติ สีสวยพอได้ ภายในสะอาด ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเลยครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ไปตรวจสอบรถ ไปตรวจสอบเอกสาร ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ รถอยู่ลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ คันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ กระบะนิสสัน Navara รถปี สองพันเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย ตัวรถเดิมบาง พร้อมใช้งาน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาที่เปิดไว้ก็คือ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ รถอยู่สระบุรีครับ คันนี้สนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ จะให้ดีก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถก่อนไปดูครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ช่วงรถเด็ด รถเด็ดประจำคลิปนี้ก็คือ Jeep เอ็ม สามสิบเจ็ด รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดา คานหน้าหลังเดิม ระบบไฟติดครบ ระบบเบรกใช้งานได้ครบ แค่นี้เลยนะครับ ข้อมูลและรูปภาพที่เจ้าของลงไว้ ท่านไหนชอบท่านไหนสนใจคันนี้ราคาเปิดไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ก็ลองไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถ แล้วก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ เราค่อยไปดูรถตัวจริง คันนี้อยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ช่วงบอกทริค อย่าลืมตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังให้ตรงกับในเล่มนะครับ ถ้าไม่ตรงก็คือโอนรถไม่ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าใช้วิชาอื่นในการโอนรถได้ ก็จะมีปัญหาเวลาที่จะขายต่อในอนาคตนะครับ ดังนั้นจะให้ดีคือต้องตรวจสอบให้ถูกต้องตั้งแต่แรกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ